สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ แผ่นดินไหว รู้สึกว่าจะใหญ่นะครับผม เพราะว่ามีการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์มาด้วย ตอนนี้ก็หยุดไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าไหวแค่แป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีนะครับผมเนี่ยแจ้งเตือนทางโทรศัพท์มานะฮะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรต่อไปหรือเปล่า นะครับ ก็ จาก เหตุการณ์ที่แผ่นดินไหวเมื่อ ต้นปี นี้ก็ 3 เดือนละ ตอนนี้ก็ยังมี after shock อยู่เล็กน้อยนะฮะ ก็ไม่ได้ถือว่ามีอะไรมากมาย นะครับผม โอเค ก็ยังปกติอยู่ ยังไม่มี ข่าวอะไรมานะ เดี๋ยวดูก่อนโทรทัศน์ไม่ได้เปิดเลย ว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มมีข่าวมาแล้ว อือฮึ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผม แผ่นดินไหวรับปีใหม่มาละ
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
มาแล้ว
อ๋อ
โยกแล้ว โอ้
เดี๋ยว
ลูกเยอะ
รูป อ่าฮะมาแล้วมาแล้ว
เวียนหัวเลยก่อน ลูกสั่นไว้แรงอะไรจะแรงนั้นน่ะ
แรงน่าจะแรงแรงแหละ เพราะว่ามันเตือนมาครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็แรงอยู่ นู่นนานแล้วไง หลายเดือนแล้ว เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แผ่นดินไหวอันนี้ชน
แรงนะเนี่ย นี่ไหวอยู่ ก็เวียนหัวปวดหัว ของค่อยดังหรือเปล่า
โอเค น่าจะหยุดแล้วละมั้ง น่าจะหยุดแล้วล่ะ
ผมสัญญานะครับ ว่าผมสองคนเนี่ย จะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังแน่นอนครับ
โอเค